ช่างเหมา อีกแล้วครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่างเหมาคนประคำ ที่ช่อง YouTube Channel นะครับ วันนี้จะมาพามาดูนะครับร้านเป็ดไร่ทุ่งและเป็ดย่างเกลือนะครับ ตัวละร้อยเจ็ดสิบบาท มีทั้งไข่เป็ด นะครับ ไข่เป็ดก็มีนะครับ มีทั้งราคาปลีก ราคาส่งนะครับนะครับ ตอนนี้เราจะเป็นมาดูเป็ดย่างเกลือ แล้วผมก็จะซื้อไปกินด้วยนะครับเนาะก็รับ บัตรสวัสดิการรับหมดเลยนะครับ นะครับ ตรงนี้ เขาเรียกว่าถนนเทคนิคนะครับ ถนนเส้นเทคนิคใช่ไหมพี่ เทคนิคปทุมเนาะ เทคโนปทุมนะครับเนาะตอนนี้กำลังย่างใหม่ๆเลย นะครับ มาดูใกล้ๆเลยครับ ร้อนไหมครับเนี่ย
ร้อนครับ
เดี๋ยวผมขอยกได้ไหม
ได้ครับยกขึ้นเลยขึ้นเลย
นี่ครับโอ้โหเป็ดย่างเกลือนะครับ ไม่แพงครับผมเขาบอกว่า confirm ความอร่อยครับ นะครับ ตัวละร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ ครับผม ตอนนี้ก็ยัง กำลังย่างอยู่นะครับ เครื่องนุ่งเครื่องในก็มีนะครับเขาเตรียมไว้แล้ว อันนี้ถุงละสี่สิบบาทเองนะครับ เขาบอกว่ารับประกันความอร่อย นะครับ เดี๋ยววันนี้จะเอาไปชิมให้ดู นะครับนะครับ แล้วก็เป็นเป็ดพะโล้ใช่ไหมครับ เป็ดตุ๋นเป็ดตุ๋นนะครับ ตรงนี้ก็ นะครับ เขาบอกว่าอร่อยมากนะครับ ครับผมก็มีแนะนำแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะกินให้ดู นะครับ ร้านเขาก็สะอาดเย็นดีนะครับ
คือเดินถ่ายไปแล้วค่ะเดินถ่าย
นะครับอ๋อร้านเขาก็สะอาดเย็นดีนะครับ ย่างสดๆ ใหม่ๆนะครับ อืม ไม่ต้องกลัวนะครับ รับประกันความอร่อยแน่นอนนะครับ ย่างแทบจะไม่ทันเลยครับ ครับผมโอ้ ทั้งปากเป็ดก็มีนะครับ อืม นะครับ อืม ดูสิครับ มีกี่มะมีกี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าเก้าไม้ย่างนะครับผม เพราะว่าย่างไม่ทัน นะครับ confirm ความอร่อยครับผม นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นจุดขายของเขานะครับ ก็ฝากไว้ด้วย นะครับ เส้นถนน เทคนิคปทุมใช่ไหมครับผมเออนะครับ ก็ นะครับ มีทั้งไข่เป็ดก็มีนะครับ ไข่เป็ดนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยใครผ่านไปผ่านมาเชิญแวะได้นะครับเนาะ นะครับ พ่อค้าบอกว่ารับประกันความอร่อยนะครับ เนาะก็ไข่เป็ดไข่เป็ดนี่แผงเท่าไหร่ครับผม
ร้อยสามสิบครับ
ร้อยสามสิบนะครับ ไข่เป็ด
ราคาปลีกนะ
อ่าราคาปีกนะครับ ขายปีกเนี่ยครับ ไข่เป็ด แผงละหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับเนาะก็เบอร์โทรก็ตามนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ผมใครที่ผ่านมาเส้น เทคนิคปทุมได้แล้วครับอของกินคนนี้ไม่ต้องห่วงเลย นะครับ เรื่องกินโอเคครับ แล้วพบกันต่อไปในคลิปหน้านะครับ นะครับ มาครับถึงบ้านพอดีนะครับอาบน้ำอาบท่าอารมณ์จะได้ดีๆมา กินเป็ดเหมือนที่ตอนกลางวันบอกนะครับว่าจะอร่อยจริงๆหรือเปล่า นะครับ เนาะ นะครับแล้วก็น้ำจิ้มนะ อร่อยมากนะครับนะใครที่ยังไม่ กินข้าวเย็นก็มากินด้วยกัน นะครับ ดูซิว่าจะสมคำล่ำลือที่เขาบอกเปล่านะครับโอ้ใช้มือเลยมั้งเนี่ย นะครับ อื้อหือ อร่อยครับ สมคำล่ำลือที่เขาบอกจริงนะครับ ผมชอบกินแกงกับผักนะ นะครับ พอดีได้ทอดมันมาด้วย นะครับ ที่ ที่วัดนะครับวัดอ่า วัดอะไรลืมชื่อเลยทีนี้ อร่อยจริงครับ ไม่ผิดหวังจริงเป็ดร้านนี้ ต้องกินผักจริงผมชอบ นะครับ ขอให้มีผักตรงนี้ผมก็ชอบจริง นะครับ อืมชอบมันก็ เป็ดเจ้านี้ไม่ผิดหวังครับผม ผมแล้วที่เขาบอกว่าอร่อยจริง นะครับ ย่างเก้าไม้ เก้าไม้ย่างย่างไม่ทันนะครับ ดูจากคลิปตอนกลางวันเนาะนะครับ ขายดีจริงๆนะครับ ใครผ่านไปผ่านมานะครับ ก็ แกมผักชีก็ได้นะครับผักแดงก็ได้ นะครับแต่ผมชอบผักชีนะ อร่อยครับผม น่เนื้อนุ่ม เนื้อนุ่มนะครับ เนื้อนุ่มมากนะครับ แล้วก็หนังนะบางคนชอบกินหนังนะ นะครับ นุ่มจริงครับเป็ดเขา เป็นเป็ดที่สดนะน่าจะเป็นเป็ดสดจริงๆอะไร นะครับ ดูครับ นุ่มครับนุ่ม ไม่ผิดหวังจริง นะครับ ไปรอบหน้าผมว่าผมต้องซื้อมาสองตัว เพื่อจะฝากญาติพี่น้อง นะครับอยากให้ได้กินของอร่อยกัน นะครับ นี่เป็ดพะโล้ใช่ไหม ติดใจเป็ดย่างนี่ดิ เดี๋ยวขอชิมเป็ดย่างให้หนำใจก่อน นะครับ โอ้โห น้ำจิ้มรสเด็ดน้ำจิ้มที่ผมชอบมากเลย คนที่บ้านเขาทำให้ น้ำจิ้มเนี้ยเด็ดสุดละ ดูสิครับ อร่อยไม่อร่อยก็ เหงื่อแตก ผักเยอะมากผมชอบกิน ผักชีนี่เป็นผมชอบมากเลย ติดใจเป็ดเนี่ยนะครับแม่ บอกตรงสมคำที่เขาบอกจริงเจ้าของร้านนะ นะครับ ครับ น้ำจิ้มก็อร่อยเข้ากันดีมาก เป็ดย่างเกลือ นะครับ ที่วัดศาลเจ้าแหละอืมเพิ่งนึกชื่อออก ทางไปวัดศาลเจ้า นะครับ ตรงเทคเทคโนปทุม นะครับ อร่อยจริง เกือบลืมทอดมันไปเลย มันก็อร่อยครับ ไม่ผิดหวัง อืม นะครับอืมเช่นนี้อาหารอร่อยเยอะครับผมเนาะมีโอกาสลองแวะไปดูครับใครที่ไปไหว้แปะโลงสีนะครับที่วัดศาลเจ้าใกล้กับวัดมะขามนะครับ เนาะ ติดกันเลยละ อร่อยจริงครับ อยากให้ชิมจริง อร่อยจนหยุดไม่ได้ จิ้มนี้ไปแล้วก็ ต้องผักตามครับมันจะได้เข้ากัน นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตกินให้เต็มที่ก่อนนะครับ อร่อยจริงนะครับเนาะก็อีกอย่างคืออยากแนะนำนี่เลยครับคลิปที่แล้ว นะครับ ซื้อมาติดบ้านไว้เลยนะครับอร่อยจริงของนี้ confirm ครับ ลองไปหาซื้อดูนะครับ กระปุกละ อ่ะไม่แพงครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ที่ผมซื้อมานะ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวขอกินให้เต็มที่ก่อนโหอร่อยเป็ดมากเลยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม แค่นี้ก่อนครับผม นะครับ นะครับขอกินให้เต็มที่หน่อยเถอะ นะครับ ครับผมแค่นี้ขอ แค่นี้ก่อนครับผม